มากันต่อครับ มากันต่อ ยืนหันหลังให้แล้วอิ่ม พุงจะบินเหมือนกันแล้วครับ น้าบ่าวเสิร์ช มานี่มา ช่วงเช้าครับ กว่าจะได้ทำงานครับ ต้องขึ้นป่า ช้างบางทีก็อยู่ไกลจากแปลงไม้ ต้องเดินประมาณ 1 กิโล 2 กิโล ล่ามละแวกนี้กินช่วงเช้าตินเนียนเลยครับ เตียนเลย ขุดรากล่ามไว้ครับเมื่อคืน พื้นที่ไม่มีต้นไม้ล่าม ต้นนั้นก็ล่ามแล้วครับ ต้นเท่าหน้า ต้นเท่าแข้งได้ครับล่าม ไม่เล่นหลักกับปลายประเสริฐครับ ดูครับการล่าม ขุดรากล่ามครับ มานี่มา มาเอา มาก้ม ตอนเช้าก็มีของฝากมานิดหน่อยครับ กล้วยหน่วยสองหน่วย มาเอามา หันมาเลย โอ้ มาเร็ว มา มานี่ มาเอามา เอามา เอามา เอา มาเร็ว มา มาเร็ว มาเร็ว มาหาป๊าเร็ว มาหาป๊า หาป๊าเร็ว หาป๊าเร็ว มาชิดมาเลย ชิดมา เอา หาป๊า มาชิด หาป๊านี่ มาชิด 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 เออ หาป๊า หาป๊า หาป๊าดีๆ กินดีๆ ไอ้ลูก เออ กินอย่ามันหกดิ เออ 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 ลิ้นแรงว่าอย่าช้าถึงยัง เออ ดู เต็มหูหมด ลิ้นเอ้ย เออ เออ ไป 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 ไปทำงานแล้วไป เรื่อยๆ แล้วไป โอ้ย ไปแกลักก่อนไป โอ้ย โอ้ย ไก่ย้อนทันทีว่าเช้าๆ ถึงอะ พอมาพบกันถึงอะ ย้อนลิงทันที โอ้ย ไป โอ้ย ไป ไป โอ้โห ไม่ใช่บักแตงโมนี่ บักอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ โอ้ย มันเฮ้ย ลากดินแล้วเธอเด้อ ตุ้ม มาด้วย ไอ้ยาลังกา โอ้ย ไป ของพี่ใหญ่เท่าช้างไหมครับ <laughs> เฮ้ย ของพี่ใหญ่เท่าช้างไหมครับ กลัวเหล็ก เย้ย ไม่กลัว กลัวเหล็กครับ เข็มฉีดยา เอ้ย คนเลี้ยงช้างครับ รักช้างมากกว่าเมีย มีเวลาอยู่กับช้างมากกว่าเมียครับ วันๆ อยู่ให้กับช้าง เมียได้มีเวลาอยู่กันกี่ชั่วโมงเองครับ พวกเรา ชีวิตคนเลี้ยงช้าง เอ้ย อุ้ย อุ้ย ไป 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 อุ้ย ร้อน พอเอามาเอาใส่นิดนึงก็ พออากาศเริ่มแรงก็เริ่มร้อนครับ โอ้ย นั่น นั่น เออ ต้องถูกกันมั่งไง โอ้ย ปังก็หลาเดี๋ยวใจ ถูกเคียนมั่งไง โอ้ย มันขี้คลานแถวอ่อนยื่นไม่เดินให้ โอ้ย กว่า กว่า โอ้ย ไป เคียนในทัดนี่ดีแล้ว ขี้คลานยกเลย ซ้าย ซ้าย อุ้ย ลิ้นก็ป่วยตายเถอะนะ ซ้ายมา อุ้ย ซ้ายเมื่อเอ็ม ซ้ายเมื่อ มา อุ้ย อุ้ย ไป ซ้ายมา อุ้ย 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 มาเอ็ม ซ้ายมาเมื่อ ซ้ายเมื่อ ซ้ายเมื่อ ซ้ายเมื่อเอ็ม ซ้ายเมื่อเอ็ม เอา ถอยโกย ถอยโกย เก็บเชือกไว้ลูก หวั่นใจแล้วไม่ร้อยอ่ะ เออ โกย แม่เอ้ย เกียนทีเองจวดจวด โกย โกย แกทำเหมือนคนไม่มีแรงทีโด โกย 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 มันขี้คร้านนี่ทำงาน อุ้ย ถอยโกย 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 โกย ได้แล้วไหมอ่ะ เอา ว่าโกย เอา โกย เอา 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 เอ๊ะ เอา ปาเชือกขึ้นคอก่อนเลยทีนี้ ยก ยก อยู่ให้นิ่งดิ เก็บแก้วไปเถอะ ร้อนเปล่าแล้วอะ ถอย ยกเลยออก เฮ้ย แหม มันเชี่ยนี่กะ เอ้ย เอา ไปได้ ไปได้ อุ้ย ทำงานกันแล้วครับ ทำงานแล้วครับ ทำงานกันแล้ว ไปเว้ย ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันครับ คนเราเกิดมา แต่ค่าของคนเท่ากันครับ เฮ้ย อย่าเอาเงินทองมาวัดกัน คิดอยู่เสมอ ให้คิดอยู่เสมอว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ อย่าโอ้อวด อย่าเก่ง กฎหมายอยู่บนหัวทุกคนเสมอครับ ไม่มีใครเหนือกฎหมายได้แล้วครับ ถ้าคิดจะทำผิด นี่คือสังคม ชีวิตของสังคมครับ มนุษย์สังคมต้องมีพรรคพวก ต้องมีสังคมครับ อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้แล้วครับ โอ้ย เสียงไอ้ไหรวะ โอ้ย เสียงไอ้ไหรวะ ไม้เรียวแล้วนั้น ไม่ถึงธาตุเหล็กก็ ขาดธาตุเหล็กก็ไม่พรือ แต่ให้ถึงหมวกหวายแล้วกัน โอ้ย กรานรักษาแผลกู ถึงธาตุเหล็ก แทงเป็นหนองเป็นแรม ซื้อมาแทง ซื้อมาทำไมร้อย โอ้ย ขาดธาตุเหล็กครับทีมนี้ครับ แต่ว่าหมวกหวายถึงแน่นอน ไม่ต้องหวังเวิร์ด ไม่เน้นแผล เน้นเจ็บผิวหนัง เว้ย ทราย แทงกันทุกวันไม่ไหว ซื้อมาเพื่อแทง ซื้อมาทีทำไมเลย สอนช้าง สอนลูกสอนหลาน ขึ้นอยู่กับว่าเราสอนให้มันกลัวอะไรครับ สอนมันกลัวหอม มันก็กลัวหอม แทงทุกวันมันก็กลัว สอนให้กลัวหมากหวายมันก็กลัว สอนให้กลัวหนังยางมันก็กลัว สอนให้กลัวหนังกะติกมันก็กลัวครับ ขึ้นอยู่กับว่าสอน ไม่จำเป็นต้องไปตามแบบของใคร บางสิ่งบางอย่าง สิ่งเราควรตามก็คือตามประยุกต์ใช้เอาเอง หัวสมองความคิดมี โอเคครับ ทำงานก่อนแล้ว ยืนกวางอยู่ดิ พอไลฟ์สดถึงไม่ได้ไปแล้ว รู้กันแหละ ไอ้เสือเรา สวัสดีครับ